อุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีค่ะจัดการประชุมคณะทำงานเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ห้องประชุมนารายณ์ชั้น 3 สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนางสาวสมใจมีสมบูรณ์อุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีในฐานะคณะกรรมการและเลขานุการคณะทำงานการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเชิงนิเวศและเครือข่ายอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ Eco Network จังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเชิงนิเวศและเครือข่ายอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดลพบุรีครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 โดยมีนางสุนีบุตรพันธ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายณัฐพงษ์จุลเกตโพธิชัยผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศกรมโรงงานอุตสาหกรรมคณะทำงานการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเชิงนิเวศและเครือข่ายอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยที่ประชุมนะคะได้รับทราบแผนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศและผลการดำเนินงานโครงการค่าใช้จ่ายในการเตรียมความพร้อมพื้นที่อุตสาหกรรมสู่การเป็นอุตสาหกรรมเชิงนิเวศซึ่งมีผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดไว้พร้อมทั้งได้ให้ความเห็นชอบหน่วยงานที่ฝ่ายเลขานุการดำเนินการประสานข้อมูลเพื่อจัดทำฐานข้อมูลประกอบการประเมินระดับความเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศซึ่งพื้นที่ตำบลช่องสาริกานะคะจะต้องก้าวสู่ระดับ1การมีส่วนร่วมภายในปี 2570 ค่ะ